สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ ที่ช่อง OhhMyWay วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนนี้เรามาจุดรวมพลจุดสตาร์ทอยู่ที่วัดมงคลบพิตร อะไรเนี่ย แน่แน่แน่ไม่ดีเลยไม่ดีเลยนะครับ ผมกำลังถ่ายหมวกอยู่นี่ เอ้าพี่แสนนี่นะ มาอิจฉาแบบนี้ไม่ได้นะครับ โดยในทริปครั้งนี้นะครับ มีเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่แล้ว ร่วมมาขี่ด้วยกับพวกเรา และมีเพื่อนๆที่อยู่ชาวปากช่อง ก็มาขี่ร่วมกับพวกเราในครั้งนี้ด้วย และที่อยู่จังหวัดนครปฐมก็มาร่วมขี่ในครั้งนี้ด้วยนะครับ อากาศวันนี้ที่ผมไปขี่ถือว่าฟ้าโปร่งใสมากๆ ไม่มีฝนแม้แต่นิดเดียว และสภาพพื้นผิวจราจรที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น จัดได้ว่าเป็นพื้นถนนที่เรียบอีกที่หนึ่ง และมีเลนจักรยานให้เราขี่ได้กันอย่างปลอดภัยด้วยนะครับ โดยสองฝากฝั่งของถนนนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยร่มไม้และก็เงาต้นไม้ เราสามารถเนี่ยจะขี่ได้แบบสบายๆ โดยอากาศที่ไม่ร้อนจนเกินไปเลยนะครับ จุดมุ่งหมายต่อไปเราจะไปที่วัดใหญ่ชัยมงคล เป็นวัดที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่เราไม่ควรพลาดนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบผมผม OhhMyWay ที่ที่ไหนนะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
อันนี้อยู่วัดใหญ่ชัยมงคลครับผม
วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ วันนี้เราจะมาขี่ทริปสกูตเตอร์จำนวนผู้คนจะอยู่ที่ สิบสอง คันนะครับ ขี่วันนี้มีหลากหลายรุ่นมากๆ วันนี้เราจะไปที่ไหน แล้วเราจะไปเที่ยวที่ใดบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
วัดใหญ่ชัยมงคลเดิมชื่อวัดป่าแก้วหรือวัดเจ้าไทย ปัจจุบันเป็นพื้นที่ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดเด่นของวัดได้แก่เจดีย์องค์ใหญ่ที่เชื่อว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภายในอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชัยมงคล พระประธานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดอีกด้วย ขณะนี้ได้ขี่มาถึงวัดพนัญเชิงวรวิหารแล้วนะครับ ได้ยินมาว่ามีน้ำท่วมบริเวณด้านหลังวัด เหตุการณ์จะเป็นยังไง เราไปดูกันครับ
นี่คือสภาพวัดพนัญเชิงนะครับ ต้องมี ผนังกั้นน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้เข้าวัดนะครับ น้ำนี่เต็มปิ่มมาถึงหน้าประตูเลย ไม่งั้น เนี่ยครับเดี๋ยวจะดูถ่ายให้ดูเต็มเลยเห็นไหมครับ นี่มาถึงหน้าบันไดนี้เลย เลยต้องมีแบบ กันนิดนึง ไม่กันนี่ท่วมวัดแน่ๆ แม่น้ำป่าสักครับ โอ้ดูดิน้ำเยอะมากเลยเห็นไหมครับ น้ำเยอะมาก
เมื่อเราขี่กันมาหลายชั่วโมงแล้ว เราก็มาพักเบรกกันสักครู่หนึ่งที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสะบัว เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่มีราคาตั้งแต่ สิบห้า บาทจนถึง ยี่สิบ บาท เป็นราคาที่ย่อมเยามากๆนะครับ ใครกินมากก็สั่งเยอะหน่อย ใครกินน้อยหรือไดเอท ก็กินน้อยๆลงหน่อย ทางร้านไม่ได้มีแค่เฉพาะที่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ยังมีขนมเปี๊ยะอยู่หน้าร้านและก็หมูสะเต๊ะ รับรองว่าอร่อยมากๆ ดูหน้าตาจาก ถ้วยของผมแล้วดูสิ เมื่อกินอิ่มแล้ว เราก็เดินทางกันต่อที่วัดชัยวัฒนารามกันเลย
นี่ครับน้ำท่วมครับผม เห็นเป็นกองดินอยู่นะนะตรงนี้นะครับ ก็เป็นผนังกั้นน้ำ ที่ตรงนี้นะครับ เป็นบ้านที่เขาติดกับแม่น้ำ แต่ทีนี้น้ำมันเอ่อล้นขึ้นมาก็เลยต้องกั้น บริเวณถนนเอาไว้ข้างใน ครับเนี่ยเห็นปะจะเห็นเลย น้ำท่วม น้ำท่วมบ้านเรือนเลยนะครับโอ้น้ำเยอะมากเลยต้อง ชะลอหน่อย
ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดชัยวัฒนารามแล้วนะครับ เป็นวัดเก่าแก่สมัยตอนปลายของอยุธยา ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดนี้อาจจะถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือเขมรด้วย จึงทำให้มีรูปแบบทางสถาปัตยกรรมส่วนหนึ่งมาจากปราสาทนครวัด
ปิดหน้าตลอดมันไม่ให้ใครขายแล้ววันนี้
อุ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าใคร อ๋อ นี่พี่กิกกี้ เอ็กซ์ เอส Channel นั่นเอง มาเจอโดยบังเอิญโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันเลยนะครับ มามาขี่ด้วยกันก็ได้นะพี่นะ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
พี่แสนทันเดอร์ไปไหนครับเนี่ย
ไปแล้วครับ
เส้นทางที่ผมกำลังเดินทางไปตอนนี้นะครับ มีน้ำเอ่อล้นกำลังที่จะขึ้นฝั่งมาเลย
น้ำเต็มตลิ่งเลยครับ ล้นตลิ่งแล้ว ท่วมเลย เป็นโค้งที่สวยนะครับ เบรกเขาดีจริงๆ โอ้พระนอน พระนอนพระนอนพระนอน
ท่านผู้ชมที่กำลังชมในขณะนี้นะครับ นี่คือวัดโลกยสุธาราม พระพุทธไสยาสน์ พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองอยุธยา ประดิษฐานอยู่กลางแจ้งเกาะอิฐถือปูน มีความยาว สี่สิบสอง เมตร และมีความสูง แปด เมตรด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราเดินทางกันมาหลายกิโลแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาหาร้านที่พักเบรกดื่มน้ำดื่มท่าดื่มกาแฟกันหน่อย เราก็เลยแวะมาที่ร้านปรางวิวคาเฟ่ เป็นร้านที่อยู่ตรงข้ามวัดราชบูรณะ ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระหว่างที่ผมนั่งกินอยู่นั้นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้ครับ สิ่งที่เราไม่อยากเจอก็ต้องเจอครับ นั่นก็คือฝนนั่นเอง
ครับ
สุดท้ายเราต้องเอารถเข้ามาในร้านกันครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงหนีฝนนะครับ ทำไมถึงเอาเข้าในร้านเจ้าของร้านใจดีครับผมให้เอาเข้าในร้านได้เลย จอดในร้านในไฮโซ
ลูกค้า วี ไอ พี มีเจ้าของใจดี
ใช่ใช่ อนุญาตเข้ามาได้เลยครับ คันใหญ่คันใหญ่
เจ้าของร้านใจดีมากเลยครับ
เจ้าของร้านใจดีครับ
ใครมาอยุธยาต้องมาร้านนี้นะครับ
<laughs>
ผมนะครับ
ขณะนี้ผมมาอยู่ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตั้งอยู่ที่ตำบลลุมพีอำเภอพระนครศรีอยุธยา ได้ทำการกราบไหว้ขอพรและเดินทางต่อไปที่พระเนียดช้างต่อไปครับ ถึงแล้วครับพระเนียดช้าง น้องๆที่นี่น่ารักกันมากเลยนะครับ เรามาดูซิว่าน้อง
ตัว
เป็นไงบ้าง
ก๊อฟของเราจะให้รางวัลน้องช้างเป็นอะไร
สี่ตัวนะฮะ
สี่ตัว
สี่ตัวเดี๋ยวผมต้องให้รางวัลน้องๆนะ
ให้รางวัลด้วย
น้องๆช้างนะครับไม่ใช่น้องๆอย่างนั้น
น้อง น้องน้อง น้องๆอย่างนั้นต้องไปโพไซดอน
พี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์สครับโพไซดอนครับพี่ ให้ให้รางวัลครับ แอดแอด แอดแอด โอ้อันนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ นี่สุดยอดสวยเลย โอ้สวยสวย
และช่วงนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ เราจะขาดไปเลยไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ซื้อขนมสายไหมนะครับ เป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อมากในสำหรับจังหวัดอยุธยา ถ้าใครไม่กินก็เหมือนมาไม่ถึงอยุธยานะครับ
พลุงพลังเชีย อันนี้คือเอาไปไปทำอะไรเนี่ย
แจกน้องๆครับ
อ๋อแจกน้องๆ
น้องที่เป็นน้องนะครับ
หากว่าใครชมคลิปในครั้งนี้แล้วถูกอกถูกใจ อยากจะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ก็กดติดตามได้ที่ช่อง OhhMyWay กันด้วยนะครับ ในทริปหน้าครั้งหน้าผมจะไปที่ไหนนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ
ขี่เสร็จแล้วมีแจกข้าวนะครับ อิ่มท้องกลับบ้าน
ครับผม
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะพี่นะ
เจอกันใหม่ครับ มาแน่นอนอยุธยา
ได้ได้ได้
และนี่เป็นช่วงคลิปสุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าแต่ละคนนั้นจะเก็บสกูตเตอร์ของตัวเองในแต่ละรถแต่ละรุ่นแต่ละแบบกันยังไง ไปชมกันครับ
โอ้นี่คือการไว้แบบรถตู้นะครับ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันคือรถพ่อผมเองครับ